โดดนะฮะโดดนะฮะโดดหน่อย ไม่อยู่ บางทีฉันก็รู้และทน
อยู่กับพวกเราตรงนี้นะครับสายอีสานใต้สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษครับเดินทางมาถึงแล้วอยู่กับพวกเราตรงนี้นะครับ ออกตราดนะครับจันทบุรีระยองนะครับมาอยู่กับพวกเราตรงนี้เป็นเจ้าบ้านที่น่ารักขอบคุณ ป.ประมงซีฟู้ดนะครับขอบคุณเสี่ยเอ็กซ์นะครับขอบคุณลานหงษ์ทะเลนะครับขอบ
มันติดกันทั้งประเทศแล้ว จริงๆเข้าใจดีนะว่ายี่สิบสามแล้วก็เพื่อนๆที่เขาจับมือกันมาโดยตลอด มันผ่านความกระด้างมามากมายแล้วก็ผ่านมาได้ บางก้มหัวลงมา วันนี้ถ้าผู้ใหญ่ไม่ประคองเด็กไม่ให้ได้และสร้าง culture ในความเป็นพี่เป็นน้องทุกนึงก็ต้องต่อไป แล้วภูมิคุณติดหมดแล้วทั้งประเทศ มีปัญหาตรงไหนคุณไม่ต้องเดินทางแค่ลิงก์เดียวเพื่อน
เทศบาลบางละมุงยินดีรับใช้นะคะก็ก็ก็ แจ้งได้เลยนะคะทางเทศบาลบางละมุงของเรามีทะเลสวยนะเป็นรถคลาสสิกเนาะรถเก่าต้องบอกอย่างนี้เลยเป็นอะไรที่ ที่มีคุณค่าทรงคุณค่าน่าจดจำนะคะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ได้พูดไทยไม่ค่อยแข็งแรง <laughs> วันนี้ก็โอกาสมามาช่วยงานน้องๆนะครับเพื่อนด้วยนะ นะครับผมจะสักไก่เพื่อนแล้วก็ผมมีอาร์มแล้วก็สติ๊กเกอร์
ได้ข่มเหงหากคลาสสิกหันมาต่อว่ากันเอง เราจะร้องเพลงเราและนายไก่ฟังฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ดีนะครับสวัสดีครับ
พี่ศักดิ์ด้วยนะครับ แล้วก็พี่ชายผมอีกหนึ่งคนนะตอนนี้ยุ่งขายข้าวต้มปลาอยู่
ใช่ก็ ตอนนี้ฉันใจเธอ สองมือไหนสองมือ เป็นใหญ่ใช่ไหมเป็นคนโลจิตที่ใครพูดไม่ฟังไม่กลัวจะพังคนที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใครอยากเจ็บเมื่อจางไม่ใครอยากที่ไหนสักวันหนึ่งไอ้พวกบ้าคือรักเล่นกันอย่างเดียวใจ หยุดความรักและในวางฉันเพราะฉันไม่รู้ว่าจะรักเขาได้ไง อย่าปล่อยหวังกันอีกเลย ก็คงต้องจากกันว่าเหมือนยังลืมเธอคือฉันตัวปลอมอย่างฉันก็อยู่คงรักบอกได้อย่างนี้ได้ เธอ ที่สองรักที่ฉันรับไม่ไหว เธอให้เรื่องใจ ลืมตาตื่นมาที่เธอสองหัวใจหัว หากจะทิ้งอย่างที่คิดทำอย่างนั้น ลองจะรักงานนี้ฉันคง ไม่ได้
จะภูเขาพื้นดินฟ้า หวังดี จะไม่ให้ต้นไม้มาไม่เจอฉันอยู่ตรงนี้ หากความ
ลืม ลืมภาพของเธอ ได้ นะครับเรื่อยๆเลยนะครับก็ขอบคุณมากครับที่สนับสนุนช่วยงานวันนี้